สวัสดีครับทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อที่ 67 นะครับบางทีมันมีข้อหนึ่งข้ามผมไม่แน่ใจข้อ 62 หรือเปล่านะครับผม คีย์พิมพ์ข้อข้ามนะครับก็ขออภัยทีนะไม่ต้องไปตามหานะครับว่าข้อนี้มันหายไปไหนนะครับผมพิมพ์ข้ามเองนะครับ โอเคเนาะพอเมื่อกี้เป็นข้อ 66 นี่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาดูข้อที่ 67 เดี๋ยวข้อนี้จะเป็น 2 มิติข้อสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วเราจะได้ขึ้น 3 มิติกันสัก 4-5 ข้อ แต่รูปแบบการทำก็เหมือนเดิมครับและดูเหมือนว่าถ้าคนไหน cross product คล่องนั้น 3 มิติเหมือนจะง่ายกว่าด้วยซ้ำไป อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe ไปด้วยนะ แชร์ให้เพื่อนที่เรียนเรื่องเดียวกันอยู่ ถือว่าทำบุญใหญ่ครับ โอเค 2 มิติข้อสุดท้ายเราบอกว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับส่งกระดาษเปล่าไปแล้วศูนย์กลับมา ทุกท่านครับล้อเล่นนะ อย่าหาทำนะครับ อันดับแรกเช็คดูก่อนนะครับว่า โจทย์นี้ถามว่าที่จุดไหนที่จุด A นะครับ Replace the force and couple moment system acting on the overhang beams by the resultant force and couple moment resultant force กับ couple moment นะครับ ย้ายทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปไว้ที่จุด A ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่า เวลาแตกแรงเข้าไปดูแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยลืมนะครับ ลืมความหนานะครับ มันมีความหนาของเขาอยู่นะ ความหนาของเขาอยู่ที่โจทย์ให้มา โอเค เราซูมไปดูใกล้ๆ ซูมไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ซูมไปดูใกล้ๆ เราจะได้แบบ เห็นกันชัดๆว่าเราควรทำอะไร เพราะบางคนใช้โทรศัพท์ดูเนาะนะครับ ผมก็จะแตกแรงก่อนครับทุกท่าน แต่ก็เป็น2แรงครับ แรงในแนวดิ่งกับแรงในแนวราบ แรงในแนวดิ่งกับแรงในแนวราบ การแตกแรงออกไปในลักษณะนี้ การแตกแรงในลักษณะรูปสามเหลี่ยมนี้เราทุกคนก็จำได้นะครับว่า ตรงนี้เป็น 26 ครับ เอามาก่อนเลย แนวดิ่งนั้นคือ 12 ด้านยาวสุดของรูปสามเหลี่ยมคือ 13 กลายเป็น 12 ส่วน 13 ครับทุกท่าน และไปดูกันต่อครับว่า และแนวในแนวแกนราบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอา 26 มาก่อนเลย และเอาแนวที่ขนานกับแกนส่วนด้วยด้านยาวสุด คำตอบคือครับ ออกมาก็กลายเป็น 5 ส่วน 13 ครับทุกท่าน เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราควรจะแตกแรงให้มันเรียบร้อย แตกลงไปในแนวราบ และก็แตกลงไปในแนวดิ่งนะครับหัวลูกศรก็ระมัดระวังนะครับ คนไหนก็ชัดๆเลยนะฮะชัดๆก็ทุกท่านครับ ถ้าดูลกๆทุกท่านก็พยายามเขียนรูปอีกรูปหนึ่งนะครับ เขียนรูปอีกรูปหนึ่งมาก็จะง่ายขึ้น แต่เพื่อไม่การเสียเวลาเพราะว่าเราดูโจทย์กันเยอะนะครับเราก็จะแตะเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วนะครับนะข้ออ้างของคนขี้เกียจครับผม โอเคครับไป30ครับ30กิโลนิวตันและก็ cos 30เพราะว่าใกล้มุมใช้ cos ไกลมุมใช้ไซน์ครับไกลมุมใช้ไซน์ขออนุญาตเขียนออกมาเป็นอยู่ในลักษณะนี้นะครับไกลมุมใช้ไซน์ ไกลมุมใช้ไซน์นะครับก็ออกมาเป็น30นะครับไซน์30โอเคครับทุกท่าน หลังจากนั้นครับผมก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน เราก็ทำแบบเดิมๆก็คือการย้ายแรงก็คือรวมแรง รวมแรงเสร็จซิกมา F หาแรงลัพธ์เสร็จท้ายแล้วเราก็รู้ว่าการที่เราย้ายแรงไปไว้จุดที่เราที่สนใจนั้น การย้ายแรงนั้นมันจะเกิดโมเมนต์ขึ้นมาถ้าแรงไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านแนวของแรงไม่ผ่านจุดที่เราสนใจเนี่ยมันจะเกิดโมเมนต์ขึ้นมาก็ต้องหาซิกมาโมเมนต์ด้วยทำเป็น step ค่อยๆทำค่อยๆพิจารณาสำหรับ2มิติมีแค่นี้นะครับสำหรับ2มิติแค่นี้เอง ทุกท่านครับผมก็เลยมาบอกว่าเฮ้ยผมหา resultant force ดีกว่านะครับว่า sigma F นะครับ sigma F Rx นะครับมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ sigma F sub x ให้ฝั่งขวามือเป็นบวก x มีอยู่ที่ใดบ้าง ยินดีครับทุกท่านในแนว horizontal หรือในแนวระดับนั้นมีอยู่2ค่าที่เราสังเกตเห็นก็คือ26คูณอยู่กับ5ส่วน13ไว้มาทิศทางในแนวเป็นบวกด้วย และไอตัวที่30ไซน์30นั้นชี้ไปทางซ้ายมือ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเราเลยเขียนทุกตัวรวมกันมา กลายเป็น26คูณ5ส่วน13และก็ลบกับครับ ลบกับ30ไซน์นะครับ30ไซน์30องศาเดชะบุญครับได้ออกมาเป็นอันนี้น่าจะตัดกันได้นะ23นี่ตัดกันนะครับอันนี้ก็1ส่วน2นะครับไซน์30ลบกันออกมาได้ออกมาเป็นลบ5กิโลนิวตันแสดงว่า ไอแรงที่วิ่งไปนี้มันวิ่งไปทางซ้ายมือครับเราเลยเขียนว่าดังนั้น Fx นั้นทิศทางของเขาก็มีค่าเท่ากับ5กิโลนิวตันนั่นแหละแต่ไปทางซ้ายมือเป็นบวก โอเคครับเมื่อได้ซิกมา Fx แล้วต่อไปเราก็จะไปหาซิกมา Fy ซิกมา Fy มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เขียนเป็น Fry นะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับซิกมา F sub y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันเชียวนะครับ เนื่องจากขี้เกียจนะครับให้ตัวเลขมันเป็นลบเพราะว่าทุกตัวเลยเนี่ยมันพุ่งดิ้งดะดิ่งดิ่งดิ่งลงมาด้านล่างหมดเลย ผมเลยขออนุญาตข้อนี้ขอให้ด้านล่างเป็นบวกแล้วกัน พอด้านล่างเป็นบวกเสร็จปั๊บเราก็จะได้ออกมาเลยว่าแล้วไอ้ตัวแรงที่ชี้ลงมีแค่อยู่2ตัวก็คือ30นะครับ30 30นะครับ 30 cos 30 และก็ไปบวกกันกับครับ ไปบวกกันกับ 26 คูณอยู่กับ 12 ส่วน 13 ได้ออกมาเป็นบวกครับ มีค่าเท่ากันกับ 49.98 ทิศชี้ลงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราหาซิกมา fx เท่ากับซิกมา fx กับซิกมา fy แต่ค่าที่เราต้องการคือค่า fr ทุกท่านครับ fr มีค่าเท่ากับ root ครับเขียนย้ำสักหน่อยหนึ่ง frx ยกกำลัง2บวก fr sub y ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากันกับครับ root ครับ5ยกกำลัง2บวกกับ49นะครับ 49.98 นะครับกิโลนิวตันนะอย่าลืมนะครับ 49.98 ยกกำลัง2ได้คำตอบออกมาครับได้ FR ออกมามีค่าเท่ากันกับ 50.2 อย่าลืมหน่วยด้วยเป็นกิโลนิวตัน ทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีความรู้อีกว่าการที่เราหา FR ออกมาได้แล้วนั้น เราต้องไปพิจารณาหาว่าแล้วแกนมันอยู่ยังไง แล้วแกนมันอยู่ยังไง แรงของเขาอยู่ยังไง มีแรงออกไปทิศทางในแนวแกน x มีค่าเท่ากันกับครับ ทิศทางแกน x มีค่าเท่ากับ 5 ครับ 5 กิโลนิวตัน ลงมาในทิศทางแกน y เท่ากับ 50 ครับ เท่ากับ 49.98 กิโลนิวตัน ดังนั้นครับ ต่อแถวต่อหลักต่อแถวลากเส้นที่เป็นเส้น3สี่เหลี่ยมดิสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานออกมาก็ได้ FR ออกมาสวยๆครับ อยู่นี่ซึ่งมีขนาดเท่ากันกับนะครับ 50.2 นิวตัน แต่ตัวที่เราต้องระบุให้ได้เวลาเจออย่างนี้คือมุมเซตา แล้วเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ เซตาก็บอกว่าให้ผมจะไปยากอะไรเซตามีค่าเท่ากับ arctan ของข้ามส่วนชิดหรือ f ในแนว y ส่วน f ในแนวแกน x เลยได้มีค่าเท่ากันกับครับ 49.98 หาร 5 ได้เซตาออกมามีค่าเท่ากันกับ 84.3 องศา แสดงว่ามุมนี้ได้ออกมาแล้วครับคือ 84.3 องศา เสร็จแล้วครับสำหรับ F นะครับสำหรับ F เสร็จแล้ว 50 แล้วก็ 84.3 องศา ตัวต่อมาที่เรารู้จักก็คือว่า เราก็รู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจนะครับ รู้อยู่แก่ใจว่าการโยกย้ายถิ่นฐานของ F นั้นจะต้องทิ้งร่องรอยทำให้เกิดเอาโมเมนต์มาด้วย เกิดโมเมนต์มาด้วย โมเมนต์มีค่าเป็นเท่าไหร่กันเชียว ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกซิกมา MR ผลรวมของลัพธ์ของโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A นั้นก็มีค่าเท่ากันกับนะครับ เท่ากันกับซิกมาโมเมนต์รอบจุด A ตัวแรกมาก่อนเลยครับ ให้ทวนเข็มเป็นบวก อีหนูนี่เอามาก่อนเลยไอตัว 45 กิโลนิวตันที่กระทำอยู่นะครับ เอามาก่อนเลย เราให้ทวนเข็มเป็นบวกแต่คุณหนูมาตามเข็มผมเลยใส่ลบก่อนเลยว่า 45 ก่อนเลยครับ ลบ 45 ก่อนเลยครับ ลบ 45 ดีนะกิโลนิวตันเมตรเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาขอไปดูไอตัวที่เป็นพวกนี้นะครับ ตัวที่เป็นไอแรง 30 กิโลนิวตัน ขออนุญาตไปดูตัวที่เป็นไซน์30 ครับ ตัวไซน์30 กำมือเสร็จปั๊บนี่เฮ้ยทิศทวนเข็มนาฬิกา แต่ตัว 30 คอส 30 นั้นก่อให้เกิดการหมุนทิศตามเข็มนาฬิกา เลยได้ออกมาเป็นในลักษณะดังนี้ครับ ทิศทวนเข็มนาฬิกาก็บวกด้วย 30 ไซน์30 และทิศทางล่ะและระยะห่างระหว่าง 30 ไซน์30 กับ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์บอกมาแล้วครับว่าเป็น 0.3 0.3 นะครับ 0.3 ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเราก็มีความรู้จักอีกว่านะครับ มีความรู้จักอีกว่า เรามีความรู้จักกันอีกว่า อีกตัวหนึ่งที่ทำให้หมุนนะครับทำให้หมุนในลักษณะนะครับ ในลักษณะตามเข็มนาฬิกา ก็คือ 30 คอส 30 ระยะห่างนะครับ ก็จากนี่นะครับถึงจุด A มีค่าเท่ากันกับ 2 เมตร เห็นไหมครับทันไหมทันไหมนะครับ นี่นะครับ 2 เมตรนะครับ อีกตัวหนึ่ง 0.3 อยู่นี่นะครับ โอเคนะ ผมขออนุญาตซูมเอาออกนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นครับ เหลือแรงคู่สุดท้ายคือแรง 26 เนี่ย 26 ก็เหมือนกันครับทุกท่านครับ แต่ 26 นี้ดีหน่อยก็คือว่าทั้งไอตัวในแนวแกนดิ่งและไอตัวที่เป็นแนวราบเนี่ยนะครับ ทั้ง 26 คูณกับ 12 ส่วน 13 และก็ 26 คูณกับ 5 ส่วน 13 นั้น ทั้งหมดทั้งมวลอมคาพยพของเขาทำให้หมุนตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นครับก็กลายเป็นลบครับ ลบครับ ลบ 26 คูณ 12 ส่วน 13 อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ห่างกันคือ 2 บวก 1 บวก 1 บวก 2 สิริรวมครับกลายเป็น 6 นะครับ และก็ไปลบกับ 26 คูณกับนะครับ5ส่วน 13 เนื่องจากพากันหมุนตามเข็มนาฬิกา ระยะห่างครับผมที่โจทย์ให้มาก็คือ 0.3 เมตร ทุกท่านครับ เขียนคำตอบออกมาอย่างสละสลวยสวยงามตามเครื่องคิดเลขที่กดมาได้ หรือคนไหนเซียนนะครับจะคิดด้วยมือก็สุดแล้วแต่ แต่อย่าลืมนะครับว่าได้ออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นลบครับ 239 ครับ จุดครับ จุด46 กิโลนิวตันนะครับ เมื่อเรากำหนดให้ทิศทวนเข็มเนี่ยเป็นบวก แต่ค่าของเราออกมาเป็นลบ แสดงว่าถ้าเราอยากตอบให้มันนะครับ อยากตอบให้มันเป็นค่าบวกนะครับ เราต้องตอบมันในรูปแบบ 239.46 กิโลนิวตัน ให้ตอบในรูปตามเข็มนาฬิกา หรือเขียนภาษาปากีสว่านะครับผม CLOCK clockwise นะครับ ทุกท่านก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน ก็นี่แหละครับก็คือการย้ายแรงย้ายโมเมนต์มาไว้ที่จุดที่เราสนใจ ก็ไม่ยากครับไม่ยากก็เป็นบทหนึ่งสำหรับเรื่องโมเมนต์นะครับโมเมนต์บางมหาลัยนี่ตัดออกด้วยซ้ำนะครับไม่เอามาเรียนข้ามไปเรียน Equilibrium of Rigid Body เลยนะครับแต่ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมารู้จักว่าโมเมนต์คืออะไรฟังก์ชันของมันคืออะไร และค่อยข้ามไป Equilibrium of Rigid Body เพราะว่าไอ้บทต่อไปนี่แค่รู้จักว่า support มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้าง สมการก็ไม่มีอะไรเลยฮะ sigma m เท่ากับ0 sigma fx เท่ากับ0 sigma fy เท่ากับ0เพราะส่วนใหญ่เล่นใน 2 มิติ เล่นใน 3 มิติก็เพิ่ม x y z เข้าไป แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเราหาโมเมนต์คล่อง cross product คล่อง เรื่อง equilibrium of rigid body เนี่ยสบายหายห่วง แต่เดี๋ยวเราไปย้ายแรงย้ายโมเมนต์ในรูปแบบ 3 มิติกันต่อดีกว่าครับ สวัสดีครับ